ทางการไทยได้ประสานไปยังหน่วยงานของเมียนมานะคะให้ควบคุมตัวคนขับรถขนส่งสินค้าชาวเมียนมาสองคนไปกักตัวแล้วก็รักษาโรคนะคะหลังจากที่ทีมแพทย์โรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ขณะที่พวกเขาข้ามมาซื้อสินค้าในฝั่งไทยค่ะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้เดินทางไปพบกับคนขับรถขนส่งสินค้าสองคนที่ข้ามมารับสินค้าในฝั่งไทยเมื่อวันที่ เจ็ด และ แปด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะเพื่อนำตัวไปรักษาพร้อมกับกักตัวผู้ใกล้ชิดหลังจากที่ทีมแพทย์โรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากที่ตั้งจุดตรวจบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองเก็บตัวอย่างไปตรวจและพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขณะนี้ทีมสอบสวนโรคของทางการเมียนมาก็เร่งสอบปากคำทั้งสองคนนะคะโดยเฉพาะสถานที่ที่เดินทางไปทั้งในจังหวัดเมียวดีและในอำเภอแม่สอดเพื่อตรวจสอบและกักตัวผู้ ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อค่ะล่าสุดมีรายงานว่าผู้ติดเชื้อนั้นเข้าไปรับสินค้าที่บริเวณตลาดพาเจริญในเขตเทศบาลนครแม่สอดก็ทำให้ตอนนี้กลุ่มพ่อค้าแม่ค้ากลุ่มประชาชนในพื้นที่ก็วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็รู้สึกหวาดกลัวกับการแพร่เชื้อค่ะ ขณะที่ทีมสอบสวนโรคสาธารณสุขจังหวัดตากก็ยังคงเฝ้าระวังหากได้รับการประสานจากทางการเมียนมาว่าทั้งสองคนนั้นไปจุดไหนบ้างก็จะเข้าตรวจสอบผู้ใกล้ชิดทันทีค่ะ